สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ ห้า เดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไพ่วันนี้ได้ไพ่หมายเลขแปด ไพ่สาวแกร่งนะคะ สเตรน ราศีสิงห์ ลัคนาเออสัญลักษณ์ก็คือราชสีห์นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจกล้าหาญ แข็งแกร่ง ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคได้ ฉลาด ปัญญาดี มีมานะ อดทนสูง เหนื่อยยากด้วยลำพังตัวเอง แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาใคร เป็นคนดื้อดึงไม่ยอมแพ้ใคร เป็นดวงข่มผู้ชายหาคู่ยาก ถ้าเธอมีแฟนเธอจะมัดใจคนที่เธอรักให้อยู่ภายใต้อำนาจ คุมคุมง่าย จะได้คุมง่าย แต่ชอบแต่ชอบส่วนใหญ่จะได้แฟนเด็ก ถ้าแฟนเป็นคนมีอายุมากกว่าถือว่าโชคดี โรคก็จะเป็นโรคปวดหลัง ปวดหัว ปวดไมเกรน ส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นวิศวกร เป็นสถาปนิก นิสัยลุยๆเหมือนผู้ชายนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องความรัก ได้ไพ่เตนก็หาคู่ยาก มีเป็นคนตั้งสเปคผู้ชายไว้สูง แล้วก็ชอบ control ผู้ชาย เป็นดวงข่มผู้ชายนะคะ ถ้าได้แฟนแฟนก็จะกลัวค่ะ <laughs> ชอบออกคำสั่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่ชอบออกคำสั่งผู้ชาย และถ้าเป็นเรื่องการงาน การงานก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง สามารถแก้ปัญหาอุปสรรคด้วยตัวของตัวเองได้ เป็นคนอดทน เข้มแข็ง ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยสติปัญญาของตัวเองค่ะ การเงิน การเงินกับสเตรน สเตนจะเป็นคนคอยควบคุมการ การเงินให้สอดคล้องกับรับกับจ่ายสอดคล้องกันนะคะ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร เป็นคนควบคุมจัดการทุกสถานการณ์ได้ดีมากค่ะ สรุปไพ่ใบนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ เป็นผู้หญิงที่